เช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด July นะครับ ผมก็ตื่นมาพร้อมกับเห็นข่าวต่างๆ ว่า เอ้ย NETFLIX มันประกาศงบดีนี่ พาดหัวข่าวก็ดูดีถูกไหม Earning Beat Revenue โตตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์มันก็ฟังดูดี แต่ว่าพอดูราคาเท่านั้นแหละ อ้าว ปิดร่วงลงมาตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพอมาดูความคาดหวังนะครับ ก็จะเห็นว่า เออมันก็ตรงตามคาด แล้วทำไมราคามันถึงร่วงวะ และขณะที่ผมกำลังงงอยู่ตรงนั้น ผมก็ได้เลื่อนไปเจอกับทวีตนี้ใน X นะครับของคุณโจเซฟว่าที่ผ่านมา NETFLIX นะครับ year to date มันโตมาแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์การที่มันจะเทรด flat หรือว่าไม่ไปไหนเนี่ยหลังจาก earning เนี่ยมันคือชัยชนะไปแล้วครับ เพราะว่าถ้าคุณคาดหวังว่าจะให้มันพุ่งเป็นจรวดขึ้นมาอีกเนี่ย อันนั้นคือคุณกำลังโลภอยู่ ผมก็ได้อ่านแล้วผมก็เออสงสัยผมคงโลภไปหน่อยแหละ นั่งสมาธิแป๊บ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ว่าเราจะมาคุยกันเรื่อง NETFLIX ล้วนๆ ทั้งงบและความคาดหวังของผมและนักลงทุน แต่ที่สำคัญนะครับ ใครยังไม่เคยไปดูคลิปหลัก NETFLIX ของผมไปดูอันนั้นก่อนนะ เดี๋ยวจะคุยกับผมไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ คือ revenue guidance ของเขาอะครับเขา raise ด้วยนะ raise ก็คือเพิ่มเป็น สี่สิบสี่จุดแปด ถึง สี่สิบห้า billion ก็คือโตเยอะนะ แต่ประโยคหลังนี่สิ primary driven by foreign exchange นะครับ ก็คือค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนลง กำไรมันก็เลยจะดูเยอะขึ้นกว่าปกติ ไม่ได้มาจากการดำเนินการของเขาเนาะว่าเพราะว่า NETFLIX เป็นบริษัท global ที่มีอยู่ทั่วโลก แปลว่าสกุลเงินก็คือจ่ายให้ NETFLIX เป็นสกุลเงินของทั่วโลกนะครับ และพอแปลงกลับมาเป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ตอนนี้ค่าเงินมันอ่อนอยู่ ก็เลยจะทำให้รายได้เขาดูเยอะขึ้น แต่ว่าไอ้เยอะขึ้นของเขาเนี่ย ถ้าเราดูปีที่แล้วเนาะ สองพันยี่สิบสี่ มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า นะครับรายได้ แปลว่าถ้าผมเอาตัวเลขนี้นะ สี่สิบสี่จุดแปด สี่สิบห้า ผมเอาเป็น สี่สิบห้า แล้วกันตรงกลาง มันจะเท่ากับว่าปีหน้าครับบวกขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเห็นแล้วก็เอ้าขนาดค่าเงินช่วยบริษัทคุณขนาดนี้ คุณยังบวกได้แค่นี้เอง อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ก็เลยทำให้เราต้องมานั่ง dig deeper นะครับ มาดู metrics อื่นๆกัน เราก็จะเห็นว่าความคาดหวังของ NETFLIX มันสูงขนาดไหนนะครับ ดูที่ valuation ก็ได้ คือ อี พี เอส ของปี สองพันยี่สิบสาม มา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันโตแบบบ้าบอมากเลยถูกไหมโตมา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งการที่เขาจะทำอย่างนั้นอีกในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันก็อาจจะเกินไปหน่อยหรือเปล่า แต่ว่าราคาครับ ราคาของ NETFLIX เนี่ยที่มันเล่นกันมานะ เราดูสีน้ำเงินนี่คือราคา NETFLIX นะครับในตลาด ส่วนสีแดงเนี่ยคือ อี พี เอส รายปี คุณก็จะเห็นว่าตอนที่ราคา NETFLIX มันร่วงเวอร์ๆเนี่ย คือ อี พี เอส มันลงไป หนึ่งจุดสี่ แค่นี้เอง แต่ราคามันลงไปแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่นั่นแหละ คุณก็จะเห็นว่าตอนที่มันบวกเวอร์ๆเนี่ยครับ ราคามันก็บวกเวอร์เหมือนกัน ซึ่งมันก็ make sense ถูกไหม เพราะมันเป็นหุ้นที่ high beta แต่ราคาตอนนี้มันเวอร์เกินกว่า อี พี เอส สองพันยี่สิบห้า หรือเปล่า นี่น่าจะเป็นคำถามที่นักลงทุนส่วนใหญ่มอง valuation NETFLIX ตอนนี้แล้วสงสัยเหมือนกันนะครับ หรือถ้าคุณไม่ดูราคา ไม่ดู อี พี เอส มาดู free cash flow ไหม เพราะว่าตอนนี้ NETFLIX อะครับเขาเลิกรายงานไอ้นี่แหละ ยอด subscriber ของ NETFLIX เนี่ยเขารายงานไปตอน คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อันนี้คืออันสุดท้ายละ คิว หนึ่ง เขาไม่รายงานแล้ว คิว สอง เขาไม่รายงานแล้ว หลังจากนี้เขาจะไม่บอกยอด sub แล้วนะครับ จนกว่าจะถึงแบบน่าจะ สามร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยค่อยกลับมาบอกใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ต้องดูอย่างอื่น นอกจากยอด sub แหละ จริงๆ ตอนนี้มันเป็น cash machine ไปแล้วถูกไหม ตอนนี้ NETFLIX เป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดู free cash flow กัน อันนี้คือ อี วี หาร free cash flow นะ ก็คือคล้ายๆ price to free cash flow นั่นแหละ แต่ว่าผมใช้ enterprise value แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้เอาทั้งหมดของ enterprise ทั้งหนี้ทั้งอะไรพวกนี้ด้วย พอมาหารดูเป็น multiple เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตอน สองพันยี่สิบสาม มา ยี่สิบสี่ ที่จำได้ไหมว่า อี พี เอส มันโตแบบบ้าบอ ตอนนั้นนะครับ valuation ของ NETFLIX มันอยู่แค่นี้เองนะ ตรงนี้ สามสิบถึงสี่สิบ อ่ะผมให้ ห้าสิบ เลยถ้าแพงหน่อย แต่คุณดูนี่สิครับ ผ่านมาแค่ สอง ปีกว่า สาม ปีจาก สามสิบ มันขึ้นไปยอดดอยที่ เก้าสิบ เลยนะ อันนี้คือช่วงก่อนจะประกาศงบถูกไหม ก็คือ NETFLIX เล่น เก้าสิบ เอ็กซ์ ของ อี วี per free cash flow นะครับ มันคือ สาม เท่าของตอนที่มันโตแบบบ้าบอ เมื่อปี สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจำได้ไหม แล้วเรายังเล่นให้ค่ามัน สาม เท่าของตอนนั้นน่ะในราคาปัจจุบันนะครับ พอเราทำใจเย็นๆแล้วดูครับเราก็จะเห็นว่าเออจริงๆมันก็ make sense ที่ราคามันจะร่วงแรงนะ แล้วถึงร่วงมาเนี่ยตอนนี้มันก็อยู่ที่ หกสิบห้า มันก็ยังถ้าเอาตามเกณฑ์นี้นะก็คือยังแพงกว่าในอดีตที่โตเร็วๆอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันจะร่วงลงมา drop ลงมาอยู่แถวเนี้ยก็ make sense เพราะมันยังโตถูกไหม NETFLIX ยังโตได้ดีอยู่ แต่มันไม่ได้โตเกินกว่าช่วงเนี้ยสามเท่าหรอก โอเค แต่ถ้าเราดูตัวเลข free cash flow เปล่าๆเฉยๆ อันนี้ trailing twelve month นะครับ ก็จะเห็นว่าเออมันก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่า margin ของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ นี่นะชาร์ตนี้คือ operating margin รายปีนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาตลอด แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งใน earning call ที่เอ๊ะอยู่เหมือนกันก็คือ ตรงนี้เขาบอกว่า คิว สาม margin forecast คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า ก็คือเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันนะครับ แต่ full year margin guided สามสิบ เอง เพราะอะไรครับ เพราะว่า higher content แล้วก็ marketing ที่เขาจะต้องใช้ใน คิว สาม กับ คิว สี่ คือ คิว สาม คิว สี่ จริงๆ มันเป็นปกติที่ NETFLIX อะใช้ expense เยอะกว่า คิว หนึ่ง กับ สอง เพราะว่าอ่าโดยเฉพาะ คิว สี่ เลย เพราะว่า คิว สี่ เนี่ยเป็นช่วงที่มี holiday ถูกไหมคริสต์มาสคนหยุดงานกันเยอะ เขาก็เลยจะทุ่ม marketing ทุ่ม content ช่วงนี้ซะเยอะ แต่เราก็อย่ามองแต่แง่ร้ายนะครับ คือ content budget มันจะขึ้นตอนนี้ คิว สอง แล้วเนาะ มันจะขึ้นมาอีกเนี่ย ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกินไอ้สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะ หรือถึงเกินก็ได้ปริ่มๆตรงเนี้ย แต่ผู้บริหารก็ยังบอกนะว่าเขาคาดหวังที่ margin จะเพิ่มอะถูกไหมถ้าย้อนกลับมาเมื่อกี้เขาก็ยังคาดหวังที่ว่ามันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ก็คือขนาดเขาจะตั้งใจใช้เยอะๆแล้ว margin ก็ยังเพิ่มได้ เหตุนั้นก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามี operating leverage ถูกไหมบริษัทเนี่ยรายได้โตเท่าไหร่ net income ก็จะเพิ่มเท่านั้น เพราะว่า expense ของเขามันไม่ได้วิ่งแรงเท่าครับ ค่าใช้จ่ายของ NETFLIX มันไม่จำเป็นต้องวิ่งแรงเท่ารายได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นยิ่งรายได้โตมันเข้า net profit เต็มๆ ยิ่งดูอันนี้นะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันเกิดขึ้นมาตลอดอยู่แล้วครับ December ยี่สิบสี่ นี่คือ คิว สี่ ถูกไหมมันเกิดขึ้นมาตลอดอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันจะร่วง แต่ปีนี้เขาบอกว่ามันจะร่วงก็จริง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าปีนี้สุดท้ายเขาก็บอกคาดการณ์ว่ามันจะจบที่ สามสิบ ก็คือตรงนี้ ก็คือยังเพิ่มขึ้นอยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ฟังดูเลวร้ายขนาดนั้น แล้วยังไม่พอครับ คือที่ผมสนใจ คืออนาคตของ NETFLIX มากกว่า คือไอ้พวกนี้มันแค่รายละเอียดปลีกย่อยของรายไตรมาสหรือว่าราย หนึ่ง ปี เราดูมากกว่า หนึ่ง ปีอยู่แล้วถูกไหม แล้วสิ่งที่ผมเห็น future ของ NETFLIX อะครับที่มองไกลกว่าแค่ Content Budget หรือ อี พี เอส แบบรายไตรมาสแบบเนี้ยเรามองภาพใหญ่กว่านั้น เราก็จะเห็นสิ่งที่มันจะมาช่วย NETFLIX ได้มากกว่านี้อีก ยกตัวอย่างอันแรก เอ ไอ เอ ไอ มาช่วย NETFLIX ยังไง คือผู้บริหารเขาบอกครับว่ามันมาช่วย NETFLIX ให้ Creator เนี่ยสร้างผลงานที่ทั้งดีกว่าด้วย ไม่ใช่แค่ถูกกว่านะ ดีกว่าได้ด้วย เพราะมันคือเครื่องมือที่ทำให้ Creator ครับเขาสามารถลองอะไรก็ได้ใน เอ ไอ โดยที่มันไม่ต้องใช้เวลานานเท่า เช่นจะทำแบบ rough edit ให้ เอ ไอ มันช่วยตัดก่อน ให้เราพอเห็นภาพก่อน แล้วเราค่อยให้มนุษย์เนี่ยเข้าไป fine tune detail อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งมันเร็วขึ้นขนาดไหน มันเร็วขึ้น สิบ เท่ากว่าวิธีปกติที่เขาใช้ใน วี เอฟ เอ็กซ์ วี เอฟ เอ็กซ์ นี่คือ Visual Effect นะครับ ก็คือพวก ซี จี อะไรพวกนั้นนะเร็วกว่าปกติ สิบ เท่า มันก็แปลว่า เอ ไอ มันนอกจากจะทำให้ cost ของ NETFLIX ถูกลงนะ มันยังช่วยเพิ่มงานของ NETFLIX ให้ดีขึ้นด้วย เป็น win-win ทั้งคู่เลย ต่อมาครับ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ อีกหนึ่งรันเวย์ของ NETFLIX ก็คือ Ad จำได้ไหมว่า NETFLIX ออก Ad Tier เนาะ ซึ่งผู้บริหารบอกว่าใน Earning Call นี้นะครับ เขาบอกว่าเขายังคิดว่ามันจะโตได้อีกประมาณ หนึ่ง เท่า ก็คือ Double ของ Ad Revenue ตอนนี้ หนึ่ง เท่าเลยนะ มันดียังไงครับไอ้ Ad เนี่ย คือในสภาวะเศรษฐกิจที่บาง region ของเขาอะครับ บาง region ของ NETFLIX เนี่ยที่เขาขายอยู่เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีครับ ถ้าเราดูตาม region นะเราก็จะเห็นว่าอันนี้เขาแยกเป็น สี่ อันอเมริกา แคนาดา ยุโรปเนาะ Middle East แอฟริกา ลาติน แล้วก็เอเชีย ถ้าเราลองแยกย่อยนะครับ ประเทศที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดีมากอายกตัวอย่างอย่างเช่นเอเชียก็ได้ จะเห็นว่าหลังจากมี ad เนี่ย เอเชียโตมาแบบดีมากเลยนะครับ ปีที่แล้ว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเขายังคาดหวังให้ ad โต double เนี่ยเคเขาไม่มีตัวเลข ad ให้ผมนะ แต่ว่าถ้าเราลองเดาๆดู region ที่ใช้ ad เยอะๆ หนึ่งในนั้นก็คือน่าจะเอเชียนี่แหละ อีกอันหนึ่งก็คือลาตินอเมริกาครับ อันเนี้ยอาจจะโตไม่ได้เยอะมาก แต่ลาตินอเมริกาเศรษฐกิจเขาก็มีความไม่แน่นอนสูงเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่า ad tier นี่แหละจะเป็นอะไรที่จะมาช่วยตรงนี้นะ เพราะถ้าเราเทียบทุก region เลยนะ ไอ้ที่โตช้าที่สุดคือลาตินอเมริกาครับ ปีแรกโตมาแค่ แปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้ region อื่นเนี่ยมัน สิบ กว่าทั้งนั้น ก็ต้องเป็นอะไรที่เราจะต้องมาติดตามกันต่อเนาะว่าใน region ลาตินอเมริกาเขาจะยังโตได้ไหม หรือว่าเขาจะสูญเสียให้กับคู่แข่งคนอื่น ที่ก็มาบุกลาตินอเมริกาเหมือนกันเนาะก็ต้องคอยติดตามดู ส่วนรันเวย์ต่อมานะครับก็คือเกมครับ ทุกคนน่าจะพอเห็นกันบ้าง ถ้าใครมี NETFLIX เนาะเกมดังๆก็อย่างไอ้พวกเนี้ยแล้วใน Earning Call นี้เขาก็ออกมาบอกนะว่าเขาเห็น positive proof points ก็คือเห็นตัวเลขบางอย่างแล้วกัน เขาไม่ได้เปิดเผย เห็นตัวเลขบางอย่างที่มันดูดีว่าเขาทำถูกแล้วที่เอาเกมเข้ามาใน NETFLIX ซึ่งเขาใช้โมเดลเหมือนตอนที่เขาเริ่มทำหนังนะครับ ก็คือ license เกมก่อน แล้วก็ค่อยๆ develop เกมที่เป็น original ของเขาที่เขามีลิขสิทธิ์อยู่แล้ว เช่น Squid Game ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่า TAM ของเกมเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน แต่สิ่งที่ผมชอบมากๆแล้วเขาพูดนะครับ ก็คือนี่เขาไม่ได้คิดจะลงทุนไอ้ตรงเนี้ยเยอะเกินไป เขาจะรอให้ตัวเลขของคนเล่นเกมมันเยอะขึ้นจริงๆก่อน ให้มัน translate เข้ามาเห็นก่อนว่าไอ้ที่เขาลงทุนเข้าไปเนี่ยมันคุ้มค่านะ ก็คือค่อยๆ ลงทุนเข้าไป ไม่ได้จะไปเผาเงินสักเท่าไหร่ ก็คือยังมองนักลงทุนเป็นอันดับหนึ่งอยู่เนาะ แต่ไอ้เกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีตรงที่มันเพิ่ม value added ครับ มันเป็น Bundle ถูกไหม เราจ่าย NETFLIX เป็น subscription เราไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว ยกตัวอย่างอย่าง Microsoft คุณอยากจะใช้ Microsoft คุณอาจจะสมมติซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แค่อยากได้ Word Excel แค่นั้นแหละ แต่พอคุณเห็นว่าคุณได้อย่างอื่นด้วย คุณ sub ไปแล้ว คุณอาจจะได้ OneDrive ด้วย คุณก็ใช้ Microsoft Teams ด้วย คุณก็ใช้ PowerPoint ด้วย อารมณ์แบบนี้ครับ คือมันเป็น bundle ที่คุณมีอยู่แล้วทำไมคุณจะไม่เล่นล่ะ ถ้ามันเล่นได้ฟรีก็เล่นไปสิ มันคือสิ่งที่เรียกว่า economy of scale ถูกไหมโดยเฉพาะ economy of scale ในยุค digital economy คือคุณทำ product เนี่ยไอเกมเนี่ยอย่างเช่น NETFLIX อะครับทำเกมเนี่ยคุณเสียเวลาทำไป หนึ่ง ครั้งเนี่ยคุณสามารถเอาไอ้เกมเนี้ยไปขายให้กับคน หนึ่ง คน หรือคน หนึ่ง ล้านคนในราคาที่เท่ากันได้ ถูกไหมเราไม่ได้มี cost อะไรเพิ่มจากการทำเกมนี้แล้ว ไม่ว่าลูกค้าจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนอะในยุคดิจิตอลในบริษัทที่เป็นดิจิตอลครับ cost มันไม่ได้มีเพิ่มมากเท่าไหร่แล้ว นั่นแปลว่าเขาจะยิ่งฉีกห่างออกจากคู่แข่งได้ ยกตัวอย่างนะครับถ้ามีบริษัทหนึ่งคือ NETFLIX กับคู่แข่ง NETFLIX สมมติมีหนังอยู่ หนึ่งแสนเรื่องสมมตินะครับ แล้วคู่แข่งอะครับอาจจะมีหนังอยู่แค่ หมื่น เรื่อง แต่ สอง บริษัทเนี้ยขายในราคาที่เท่ากัน สี่ร้อย บาท ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือก sub บริษัทไหนครับ NETFLIX หรือคู่แข่งก็ต้อง NETFLIX อยู่แล้วถูกไหมแล้วอ่ะสมมติ NETFLIX ขึ้นราคาล่ะไม่ สี่ร้อย แล้ว NETFLIX ขาย ห้าร้อย แต่คู่แข่งยังอยู่ สี่ร้อย นะแต่ NETFLIX บอกว่านี่เอาเกมไปด้วย คุณก็จะยังรู้สึกว่าไอเนี้ยคุ้มอยู่ถูกไหม อันนี้แหละครับ คือ customer value ครับ และเขากำลังใช้พลังอำนาจที่เขามีอยู่ก็คือ economy of scale เขามี product เยอะมากๆ อย่างเช่นที่ Microsoft มี และเขากำลังใช้พลังอำนาจนั้นอยู่ เพื่อเพิ่ม value ให้กับลูกค้า และสร้าง customer acquisition อันใหม่ ก็คือการหาลูกค้าแบบใหม่ เพราะว่า product เนี้ยครับมันสามารถ cross sell กันได้ คือคุณอาจจะเป็นแค่คนที่อยากเล่นเกม อาจจะแค่อยากเล่นไอเกม Squid Game ไปเกี้ยคุณไม่ได้อยากดูหนังหรอก แต่ว่าการที่คุณมา sub เนี่ยคุณก็จะได้เล่นเกมเต็มไปหมดเลย แล้วถ้าคุณซื้อตรงนี้ไปแล้วทำไมคุณจะไม่อยากดูหนังด้วยก็ดูไปด้วย เพิ่ม cross selling เพิ่ม switching cost ให้กับบริษัทเข้าไปอีก แล้วสุดท้ายก็คือถ้าไอ้ part เกมเนี่ยมันดูดีจริงๆนะต้องดูดีก่อนเนาะเพราะผู้บริหารเขาบอกเองว่าเขาจะไม่ทุ่มเงินเยอะเกินไป ถ้าตัวเลขมันไม่ได้เพิ่มนะแต่ว่าถ้า Impact ของ User มันมีครับเขาก็โอเคที่จะลงทุนเพิ่มในอนาคต แล้วก็สร้าง business model ใหม่ๆในอนาคต ซึ่ง business model เกมที่ทำเงิน มันยังมีอีกเยอะเลยที่เขาไม่ได้ทำยกตัวอย่างง่ายๆ กาชา สร้างเกมกาชาขึ้นมาให้เติมตังเข้าไป หรือพวกแบบ cosmetic อะแต่งตัวให้สวยๆในเกมอะไรอย่างนั้นนะครับเขายัง add on พวกนั้นได้อีก เพราะฉะนั้นรันเวย์ของเกมก็ยังมีให้โตอีก ถ้าตัวเลขของคนที่เล่นเกมมันเยอะเนาะก็ make sense ครับ เขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปทุ่มเงินเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพกับเกมเนาะ เพราะว่าถ้าไอ้ part นี้มันเจ๊งก็ไม่ได้เป็นไรครับ เขาก็ยังมี part core หลักของเขาอยู่ ส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงอีกนิดนึงก็คือ นอกจากเกมเขาก็มีแอนิเมชันที่ดีมากๆในช่วงนี้ถูกไหมไม่รู้ว่าเพราะ เอ ไอ ด้วยหรือเปล่า แต่ก็น่าจะเห็นอันเนี้ย K-pop มันดังอยู่นะ ผมยังไม่เคยดูเหมือนกัน แต่เห็นเขาบอกว่าดีหรือเปล่า คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง success ของ NETFLIX ในด้านของ Animation ที่ก็ไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วนะ ซึ่งผมอยากชื่นชมตรงที่มันผสมผสาน culture ของ K-pop กับ Animation เนี่ยเข้าด้วยกัน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโดนเกลียดได้ง่ายนะ การเอา สอง อย่างที่มันสุดขั้วมาผสมกันอะแต่พอเขาทำได้โอเค มันก็อาจจะมี long term fan เนี่ยเข้ามานะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีแล้ว โอเค คลิปนี้ผมได้ระบายเรื่อง NETFLIX ไปค่อนข้างเยอะแล้วว่าผมคิดยังไงกับ NETFLIX บ้าง แล้วก็ราคามันร่วงก็จริง แต่ถ้ามองภาพใหญ่ภาพไกลๆครับ มันมีแต่จะดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าราคามันร่วงลงมาต่อ อย่างเช่นอันนี้ก็ได้ไอ้ Free Cash Flow ที่ผมเล่าไป ราคามันร่วงลงมาจน Free Cash Flow มันอยู่ในระดับที่พอจะรับได้เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสให้กับเราที่ยังไม่มีหุ้น NETFLIX นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ คิดว่า เอ ไอ จะมาช่วย NETFLIX มากกว่านี้ไหม หรือจะมีอะไรมาทำร้าย NETFLIX นะครับ อย่างที่เราก็อาจจะเห็นแล้วว่าโซนลาตินอาจจะไม่ค่อย perform ขนาดนั้น คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ